สวัสดีครับ หลังจากที่ผมสอนพวกเราในห้องเรียนจบแล้ว ในหัวข้อเรื่องหน่วยปริมาณทางฟิสิกส์ และก็เวกเตอร์ คลิปนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์การเพื่อให้พวกเรามีความมั่นใจ มีความปังเวอร์วังอลังการทำข้อสอบได้ไม่พลาด ไม่ว่าจะเป็นข้อยากหรือข้อง่าย <laughs> เอาละ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลย โจทย์มีอยู่ว่ารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขีดเส้นใต้เอาไว้ เขาให้เราเปลี่ยนหน่วยของกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเป็นหน่วยของเมตรต่อวินาที ตัวนี้คือกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเป็นเมตรต่อวินาที การเปลี่ยนหน่วยปริมาณทางฟิสิกส์ที่เราสนใจนั้น จะยังคงมีค่าเท่าเดิม แต่ว่าตัวเลขมันเปลี่ยนไป วิธีการทำนะครับ solution นะครับ เขียนยังไงดี solution <laughs> เราจะทำแบบนี้ครับ ผมก็จะเขียน 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไว้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ผมต้องการจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวนี้ครับเนี่ย 72 เนี่ยยังคงเดิมไว้ก่อน กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คงเดิมไว้ก่อน ทีนี้หน่วยที่ผมต้องการก็คือเมตรต่อวินาที ผมก็ทำแบบนี้ครับ ผมจะเอาเมตรหารด้วยเมตรคูณเข้า เมตรหารเมตรก็มีค่าเป็น 1 1 คูณกับอะไรก็ได้ค่านั้น และผมต้องการส่วนด้วยวินาที ผมก็เอาวินาทีส่วนด้วยวินาทีมาคูณเข้า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ ผมอยากได้หน่วยของเมตรต่อวินาที ซึ่งเมตรอยู่ด้านบน ผมก็จะใส่กุญแจล็อกเมตรด้านบนไว้ ขังตายไปเลย ส่วนหน่วยของวินาทีอยู่ด้านล่าง ผมก็จะล็อกไว้ขังตายไปเลย ตัวนี้ห้ามขยับเขยื้อน ห้ามเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับว่ามีหน่วยไหนบ้างที่เราจะกำจัดไปนะครับ เพื่อให้เหลือเพียงแค่เมตรต่อวินาที ถ้าเรามองดูเราจะเห็นว่า m ตัด m ตรงเนี้ยตัดกันได้เลย แต่ว่าส่วนที่เหลือเราจะทำยังไงขอ copy ลงมา ตึ้งนะครับ copy ลงมา เรามาดูเทียบกันครับ ความสัมพันธ์ของหน่วย 1 กิโลเมตร มีค่าเท่ากับ 1,000 เมตร ใช่ไหมครับ 1 กิโลเมตร มีค่าเท่ากับ 1,000 เมตรอ่ะเขียนไว้ตรงไหนดี 1 กิโลเมตร มีค่าเท่ากับ 1,000 เมตร อันนี้พวกเราท่องได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมตัด m ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่า 1K มีค่าเท่ากับ 1,000 ผมก็จะเปลี่ยนเจ้าไอตัว k ตัวนี้ครับ ให้เป็นเลข 1,000 ซะ เขียนตรงไหนดีเนาะทำไมมีพื้นที่จำกัด ขยับอีกนิดนึงนะครับ ก็ใส่ตัวเลข 1,000 ลงไป ตัวเลข 1,000 นี้ มันคูณกันอยู่นะกับ 72 ด้านหน้า ตอนนี้หน่วยของระยะทางก็คือ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วกลายเป็นตัวเลข อีกหน่วยหนึ่งที่เรายังคงมองเห็นนั่นก็คือ หน่วยของเวลา 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงนี้มีค่าเท่ากับกี่วินาที 1 ชั่วโมงก็มี 60 นาที แล้วก็ต้องคูณกับ 1 นาทีก็มี 60 วินาที ก็เลยได้ออกมาเป็น 3,600 วินาทีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ จากหน่วยของชั่วโมงให้เป็นหน่วยของวินาทีซะ โดยที่ 1 ชั่วโมงนั้นก็มี 3,600 วินาที เห็นไหมครับ ตอนนี้หน่วยต่างๆได้หายไปหมดแล้วนะครับ หายไปตอนไหนตัดไปสิครับ จะได้หาย หายไปหมดแล้ว ก็จะเหลือเพียงแค่ตัวเลข และก็หน่วยของเมตรต่อวินาทีที่เราล็อกไว้ ตัวเลขประกอบไปด้วย 72 คูณกับ 1,000 และก็หารด้วย 3,600 หลายๆคนแปลงหน่วยจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเมตรต่อวินาทีบ่อยๆ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขตัวนี้ครับ มันตัดกันได้ 10 ส่วน 36 ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ 5 ส่วนด้วย 18 ใช่ไหมครับ เราเอา 72 คูณ 5 หารด้วย 18 เราก็จะได้ตัวเลขออกมาซึ่งมีค่าเท่ากับเลื่อนนิดนึงนะครับ เลื่อนนิดนึง 20 พอดีเลย แอบเห็นเฉลยด้านบนก็เลยบอกว่า 20 นะครับ แต่ว่าผมเช็คแล้วมันถูกต้องครับ จะได้ออกมาเป็น 20 เมตรต่อวินาที 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มีค่าเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที นี่คือการแปลงหน่วยนะ หน่วยเปลี่ยนไปแต่ค่าของมันมีค่าเท่าเดิม เท่าเดิมยังไง ตัวเลขไม่เห็นเท่ากันเลย อ้าว ก็หน่วยมันไม่เท่ากันไง ตัวเลขมันก็เลยไม่เท่ากัน แต่ค่าของมันมีค่าเท่าเดิม เอองง อ่ะ ไปข้อต่อไปเลยครับ